ติก็กลายเป็นคนน่ากลัว อันนี้ตึกค่ายเพลง เดินให้ย่อยจ้ะ เพิ่งกินจ้ะ นั่งแล้วอึดอัดมาก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
วันเกิดใครล่ะคะ
วันเกิดยายแป้ค่ะ
อ๋อ แล้ววันเกิดอยู่ยูใกล้ถึงแล้วนะ
สุขสันต์ วันเกิดค่ะ
อ๋อ ขออวยพรหน่อยค่ะ ขอให้อะไรคะ
ให้มีความสุขค่ะ
เป็นนักร้องเหรอคะ ขอเพลงกุหลาบและเด้อหน่อยค่ะ
กุหลาบตาเดอปอแล้วล่ะหามสัก
อ้าว พอแล้วจริงๆเหรอคะ
ไปตีกลอง
พอแล้วก็คือ
พี่ไม่หนีร้องเพลงนะพี่หนีร้องกับไมค์อันนะที่วางไว้อ่ะ
โอ้เยอะเยอะไปเฮ้ ขอเพลงได้ไหมคะ
จะอยากกลับบ้าน
โอเคค่ะไป เอแป้วเอารองเท้าให้หน่อย เดี๋ยวกลับทางนี้กับมามิ อยู่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไหม ไปบ้านลอรี่ไหม ก็อยากไปบ้านลอรี่อ่ะ
สนุกไหมคะลูก สนุกไหม
นั้น
ไม่เอารองเท้าทางนี้
พ้น
ยังไม่ดูเหรอ นี่รองเท้าแม่นู่นรองเท้ายู ให้แม่หยิบให้ไหม
ถ้ามาคนกลางคืน
เดินไปใส่เลยค่ะ มันค่ำแล้วลูก
มันสั้นแล้วเหรอ
ใช่
ถูกไหมคะ
อะไรนะลูก
ถูกแล้วเปล่าคะ
ถูกหรือเปล่าคะ แม่ดูให้ค่ะ ไหนดูสิ ถูกค่ะ นี่เวลาเขาใส่รองเท้าเขาจะถามตลอดว่า ถูกหรือเปล่า เอ้า iPad โทรศัพท์ด้วย
ให้เก็บบอลอยู่นั่นว้าวเป็นสีเก็บบอลอยู่นั่นเองขอเล่นด้วยที
โอ้ย <laughs> หิว
ว้าวมีชุดหมา
อ่า
แล้วเราใส่ด้วยนะมัน
ไปเดินเล่นหน้าหมู่ไปเดินเล่นหน้าบ้านกันไป
ไปเล่นของเล่นเหรอ
ฝนตกอะลูก
หนูอยากเล่นน่ะ
งั้นไปดูก่อนนะว่าเล่นได้ไหม
อยากเล่นน่ะ
ได้ค่ะ ถ้าเล่นได้ก็เล่น ถ้าถ้าเปียกก็ไม่เล่นนะคะ
เล่นได้ค่ะแม่
จริงหรือเปล่า
ได้
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกค่ะ
จริงนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ ยูจินระวังลื่นนะคะ
โอเคค่ะทุกอย่างค่ะไว้เล่นตลอดค่ะเล่นเล่นตลอดไปค่ะ
ค่ะ กุหลาบ
แล้วเราก็จำไปจนหัวใจ ไว้ นะคะ แต่ก็ไม่จริง อันนั้น
เดินดีๆนะคะ ปล่อยมือแม่ก่อนค่ะ โอเค ทางไหนคะ
ทางนั้น
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
นะคะ อ้าวไม่เปียกจริงด้วย
ใช่
ไปกัน
ไปค่ะ พี่ตี
พี่ดี
อาบามาเร็วเผื่อมีหมา ไปค่ะลูก เดินไปเลย เราจะไปไหนกันเหรอคะ
เราจะไป ไปไปอะไรไม่รู้ค่ะ
ไปอะไรนะคะ
ไปเล่นของเล่นค่ะ
ไปไหนนะ
ไปเล่นของเล่น
มันมืดหรือเปล่าคะ
ไปเล่นค่ะไม่นิดนึงเห็นไหมไม่นิดนึงไง
อ่า
ไม่นิดนึง
ยังมองเห็นไหมคะ
ยังมองเห็นนิดนึงเลย
จริงเหรอคะลูก
ได้ นิดนึงเลย
ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว
อ้าวมีของเล่นเหรอ
มีหรือเปล่าคะ
นั่นเห็นไหมเห็นสีแดงๆไหมคือของเล่น
อ๋อ มองไม่เห็นเลยค่ะ
เห็นไหม
สอนมามีด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
สอนคุณแม่ด้วยนะ
ตรงนั้น
อืม
ใช่ไง
ว้าว
ว้าว
Amazing พูดสิ
Amazing.
ว้าว Very good.
จริง
Yes.
เจ
สนามเด็กเล่นก็คือ playground
เราจะถึงก้อนหินใหญ่ๆแล้ว
อยู่พูดว่า playground
พวกเรา
อุ้ยคุณแม่ปวดท้องคุณแม่จะข้ามได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะทำได้ค่ะเราต้องเดิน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 แบบนี้
จริงเหรอคะ
ได้ค่ะ
แม่ทำได้ไหมคะ
ทำได้ลองทำดู
ลองทำดูเหรอ
ได้เลยลองทำดูสิ
ลองดูนะคะ
ได้ค่ะ
แม่กลัวจังเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัว
อ้าย
เดี๋ยวจับให้นะ
ขอบคุณค่ะ
จับจับเดินเดินโอเคก็ถึงแล้วเนี่ย
ว้า
ว้า
ว
วไปไหนอีกโอ้ย
ค่ะ
พี่ขา
ค่ะ <laughs>
ไปกันมาเร็ว
ค่ะ แม่จะข้ามได้ไหมคะเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรคะ
หมาหมาไม่มาหรอกหมาอยู่บ้าน
ค่ะ พี่ตี อะไรคะลูก
แม่มา
ใครคะ
พี่ผี
แล้วคนใส่เสื้อสีเหลืองคือใครอ่ะ
แม่พี่ผีพี่ผีพี่ผีคะไปเล่นอันนั้นกันไหมอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้นะ
เราต้องเดินทางนี้ก่อนนะคะ เผื่อข้างในมีแมลงนะคะ
แล้วมันฝั่งนี้
มาเดินข้างนอกค่ะ มาเดินบนหินค่ะลูก เก่งมากค่ะ ยูจินชอบพูดคำว่าแต่ว่า ถึงแล้วเหรอคะ มันสกปรกหรือเปล่าคะ ไปดูก่อนนะคะ ไหน
อาอาขึ้นทองได้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ต้องจับนี้อ้าว
แม่ว่ามันเลอะอะ เราค่อยเล่นพรุ่งนี้ดีไหมคะลูก
อยากเล่นเลยอ่ะ
ทำยังไงดีคะ
ไม่อยากเล่นชิงช้า
เดี๋ยวแม่พาไปดูค่ะ <laughs> ทำไมสภาพมันร้างจัง <laughs> มันหลายปีแล้วค่ะ ของโครงการหมู่บ้าน
จะไม่คือการเรียนที่ผิดพลาดฟังนะ
โอเค พี่ตียืนข้างหลังน้องก่อน เอานั่งลงค่ะ
น้องขยับอันนี้ก่อน
อะไรก็เปียกไหม
เอามาแม่จับให้
หนึ่งสอง นี่จับเลยค่ะ
ห้ามปล่อยนะคะ ยูห้ามปล่อยมือนะ
ไม่ได้เอาไว้
เดี๋ยวหงายหลัง โอเค ว้าว
ทำเองได้
อันนู้นต่ำว่ากว่าอันอันอันนู้นเตี้ยกว่าลูก
อะ
เปียกแล้วไม่หวานนี่ต่ำว่า
อันนี้อันเล็กค่ะ
อันเล็กกว่าอันเล็กอยู่ๆขาถึง
อยากอยากเล่นบอลอ่ะอยากกลับบ้านเล่นบอลอ่ะ
อยากกลับบ้านใช่ไหมคะ แม่บอกแล้ว
ใช่เล่น
<laughs> ว่ายูไม่เล่นแน่นอน
เล่น
โอ้ยพี่ตีโอ้
โอ้
โอ้
ชอบเล่นนะ
โอ้ พี่ตีทำอะไรเนี่ย แม่บอกแล้วค่ะว่ามันเลอะ ต้องรอไม่ไม่ฝนตกค่อยมานะคะ โอเค
ซื้อมาที่บ้านนั่งอันวันก้นนู่นเดี๋ยวลงที่บ้าน
ลงช้าๆค่ะ
อะไรด้วย
โอ้ยคุณแม่ต้องลงยังไงอ่ะ
เข้าจับมือสิ
โอเคค่ะ อือจุ้งค่ะ
โอเคค่ะใช้หูกระเป๋าก่อนชนะ
นิ้วเดี๋ยวล้มไม่เอาเจ็บหัวเข่าเดินได้ไหม เดินเร็วๆอ่ะแบบไม่วิ่งอ่ะไหนลองเดินเร็วๆสิ เดินไม่ใช่วิ่ง เดินอย่างนี้ลูก อยู่
รถมามอเตอร์ไซค์
<laughs> มียูมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ ต้องทำยังไงคะ
มีมีมีรถมาหน้าเบาไม่ใจได้ยิน
มีมอเตอร์ไซค์ต้องทำยังไงคะ
รถออกรถออกมาจากซอย
ขึ้นข้างบน
ต้องดูรถด้วยลูก
นะบ้าวรถมาใส่หูฟังอยู่
ดูรถด้วยค่ะเราต้องดูรถด้วย
อ๋อ สวัสดีค่ะ มาเร็ว
อะไรนะ
เสียอยู่ไว้นะ
ได้ไหนไหนเดี๋ยววะ เดี๋ยวอยู่บนห้องแต่ว่า
ยูไม่วิ่งลูก เดี๋ยวเจ็บหัวเข่า
นี่อยู่บนห้องงั้น
น้องยูจินขาไม่วิ่งค่ะ
อยู่บน บนไหนนั่นในหน้าจกเลยไปตั้ง
รอคุณแม่ด้วย
ว่าเราไปใต้ดีดีมอนองนี่
<laughs> เสียงว่าเด็ก
ดูหมูวิ่งนะดูหมูวิ่ง หมูวิ่งหมู ในหมูวิ่ง
ยูมีมอเตอร์ไซค์ตีจับน้องก่อน อ๋อเขาเลี้ยวแล้ว ยูไม่วิ่งตาบ่าววิ่งนะ ยูจินคะคุณแม่ล่ะ ยูจินคุณแม่ล่ะ ยูมันลื่นนะลูก ต้นในนี้ตอนปลูกมันไม่สูงขนาดนี้ตอนนี้มันสูงมากเลยอะ ต้นนั้นเนี่ย มืดค่ำไปแล้วหนึ่งวัน เก่ง กินน้ำ กินน้ำเก่งๆค่ะ
เยอะๆแทนแน่
อ่าไหนกินยังไงคะ
ก็นึงอยู่แต่ตัง
โทรเลยค่ะ โทรเลยค่ะ
ตัวมีมี
โทรเลยค่ะ โอ้ยจะหล่นค่ะโทรสั่งอาหารให้หน่อยค่ะ ทำอะไรคะ
เปิดอันนี้ค่ะ
อืม
แล้วหนูยังหนูไม่ง่วงเหรอคะวันนี้
ไม่ไม่รู้
ว้าย
อะไรเนี่ย ของสู้ ของ ไม่เห็น ไม่เห็นอ่ะ
ยูจินเช็ดมือก่อนลูกทิชชู่เปียกเพราะว่าหนูไปจับ
น้องมาเช็ดมือค่ะรออยู่นี่ค่ะ
ชิงช้ามามันสกปรกค่ะ
รอเร็วมาเร็ว เร็ว
พี่ตีเช็ดมือเลยใครเช็ดมือก่อนเร็ว
เอาพี่เจียวพี่เจียวเร็ว
ๆนู่นไปเอาที่ยายแป้วค่ะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ยูจินขา
โอ้ว้า
นี่มือมีเชื้อโรคนะนู่นทิชชู่ค่ะ
อยู่อยู่อยู่เอาเช็ดเช็ดเองเลยค่ะ
นู่นเร็วๆค่ะ
เช็ดเองเลยค่ะเอาเร็ว
ไหนดูซิมือดำไหมดำขนาดไหน
ดูดิดำไหมคะ
เอ้ยมีชิงช้าดำ happy ไหม
ฮ่าฮ่า
ยูป้าแนนไปไหนแล้วคะ
มันจะไปไหน
อ้าวยูไม่รู้เหรอ
พี่นันกลับบ้าน
กลับไปกลับบ้านไปหาใครคะ
ไปหาเพื่อน
หาเพื่อนเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เดี๋ยวแม่ดิ แต่ไม่จะบอกยี่ไว้ อันนี้ใส่ไม่ได้
ไปเจอมากขึ้นแล้วดิ
ว้าว
นี่นี่บังเลย
มาเลยนะบ้า
ไปไหนอีก
เดี๋ยวเอามาใส่อย่างนี้ก่อนเจ็บ
เดี๋ยว
ไป
ได้ไหม
อยากเป่าฟองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวญาติเราดีหมดแล้วนะบ่าว
น้องน่ารัก
แม่เป่าฟองตรงนี้อ่ะ
ฮะ
แม่เป่าฟองตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวมาใส่นี่
ได้ค่ะยุระวังลื่นลูก
ไม่ต้องเป่าฟอง เป่าฟองฟองอ่ะ
เป่าตรงนี้ลูกมาเป่าตรงนี้
ไปตรงไหน เป่าตรงไหนอ่ะ เป่าตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
แม่จะหาเรากินแล้วก็เป่าค่ะ
ได้ค่ะอ๋องั้นเปิดหน้าต่างเป่าไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ตีเปิดหน้าต่างให้น้องเป่าหน่อยค่ะ
พี่ดีเปิดเปิดให้หน่อย
เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ต่อเลยค่ะ
เป็นเจเจแล้ว
ตั้ง โอ้ โอ้
มันต้องทำอย่างนั้นเหรอคะลูก
โอ้
ชวนป๊าป๊าไปหาอะไรกินดีกว่าป๊าป๊าไปไหนเนี่ย ที่บ้านนี้ไม่มียุงค่ะแต่บ้านกรุงเทพยุงเยอะ ยูจินหิวหรือยังคะลูก พี่ตีหยิบโทรศัพท์ให้อันนี้หน่อย ยูจินคะ พี่ๆถามว่ายูจินจะเลิกกินขวดนมตอนไหนคะ
ไม่ขายขอทีมตรงนี้ได้ไหม
ตอบพี่ๆก่อนว่ายูยูจะกินนมกับหลอดตอนไหนที่ไม่ได้กินกับขวดอะ
เดี๋ยวอยากกินแบบขวด
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกคะ หืม ฮัลโหล อยู่ไหน ทำอะไร
มามี่คะ
คะ
แม่ขอทีมสีตรงนี้ได้ไหมคะ
ออกไปกินอะไรไหม
มามี่คะ
ให้ลูกได้กินด้วย
คุณแม่คะ
ค่ะ
พี่ขอน้ำหน่อยที่
ห้างไม่ไปก็ยังไม่อาบน้ำ
ขอทีตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวมันลื่นค่ะ
ไม่
มันลื่นค่ะ
ไม่
ลื่นค่ะ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้
ยูค่ะไม่เทค่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ตรงนิดนึง
ก็กินร้านร้อนๆไหมล่ะ
มันเทไม่ได้ค่ะ เทไม่
ยุงเข้ามาลูก
ยูค่ะเทไม่ได้ค่ะ
ในห้างเขายังไม่อาบน้ำอ่ะอายคน
ยูค่ะไม่เทค่ะยายแป้วยายแป้วครับ
อยู่ๆครับอยู่ๆครับมาเร็ว
เรียกว่าแบบร้านน้ำชามีลูกชิ้นมีอะไรอย่างเงี้ย
อู้ไปดูบ้านข้าวดีกว่า ไปบ้านข้าวดีกว่า
อันนี้จริงนะพี่ดีสีต้องฟองฟอง
ไหนอะอันไหนอะรีโมท
ต้องอยู่ตรง
พิซซ่าพอได้
ตรงนั้นนะ ดูเทน้ำลงมาแล้ว
พิซซ่าสเวนเซ่น
ลืมเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ตัวเองถึงต้องต้องฉีดน้ำต้องเอาฝามาฉีด
โอเค ไปเลย น้าแป้วขอหมวกขอแว่นขอแมสหน่อยค่ะ
เวนในนู่นนองใช่ไหม
แว่นสายตา
มัวเวนไม่อยู่ในรถเองไม่ของเรา นาบาวเอาเม็ดในรถตู้มาตักกองที่นาบาวเม็ด นาบาวโอ้โอ้รถเกี้ยนั่นวันเดี๋ยววาดไปไม่ต้องลงให้
ป้า ใครคะ
บาร์บี้
บ้านนี้คะ
อยู่นะ
จ้า
แม่ หนูอยากกินหนึ่งใน
รถเกี้ยนั่นเพื่อลืมรถ
แม่คะ
ป๊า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 จะพาไปห้าง
อะไรห้าง
ไปสหไทยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
สหไทยที่มีสเวนเซ่นน่ะ ที่มีพิซซ่าที่มีของเล่นน่ะที่มีร้านหนังสืออ่ะ
เอาไม่ตรงนะ
จ๋า
จำได้ไหมคะ
อยู่เลยยังไม่ไปอยู่อยากกินหนึ่งในดูที่ยังไม่
ห่วงเลยจ้า
ยูไม่ไปเหรอคะ
ยายขึ้นมาเอาไว้ยัง
โอเคค่ะ
นี่คือ ว้าวว้าวกาบเล็บ
ยูคะไหนที่เป่าฟองอยู่ยูคะ ปิดหรือยังคะ
ผิดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อีวงเรียนคนมาสีเหลือง
อะไรคะ
ผมก็จะเป็นคนมาสีนะ
อันนี้โทรสั่งอาหารหรือว่าอะไรคะอันนั้น
นี่ไม่ใช่ของอาหารค่ะนี่มันเป็นที่กิตัง
อ๋อไหนลองคิดสิคะ
เรื่องนี้หน่อยค่ะ
นี่ ได้ค่ะอันจะเป็นที่กินะนี่ไม่ใช่ของเล่นนะคะ
โอเคค่ะ
เท่าไหร่คะ
กี่บาทคะ กี่บาทคะ
สองบาทค่ะนี่นี่ของของฉันนี่เป็น
อ้าว
สเก็ตของฉัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ว้าววิววิววิว ว้าวว้าว ครับ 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 อ้าวใส่รองเท้าอะไรเนี่ย
ลูกในท้องชื่อน้องอะไรชื่อน้องเจนย่าค่ะ ยูยูค่ะพี่ตีเป็นลูกของใครคะ
ฮะ
มามีของพี่ตีชื่ออะไรคะ
ป้าค่ะ
ป้าอ้อค่ะ
ตุก แล้วก็
น้องหมวกมีมีแค่นี้นะหมวก
แม่คะ แม่คะ
ค่ะ
แม่ขอขอบาบาสีได้ไหมคะ
โนโนค่ะป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวไปซื้อหนังสือใหม่
ใน รอป๊าป๊านี่
ฮะ
รอป๊าป๊าไง ยูรอป๊าป๊า
ถ้าป๊าป๊ามาก็ไปเหรอ
ใช่
แล้วถ้าป๊าป๊ามาจะหยุดเล่นไหมคะ
นะ
ขอบคุณค่ะมามียัง
ขอบคุณค่ะ
ไหนหันมาไหว้ด้วยสวยๆไหนหันหน้ามาด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช้า
ขอบคุณค่ะ
ๆ <laughs>
บอกว่าตาช้าไม่ใช่
เอ้าตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละ
ยังไง
มามามาขึ้นมาระบายตรงนี้ อืม
ปิดเอา
โอ้ย
เอาปิดแล้วมัน นี่ค่ะ
ค่ะให้พี่ๆดูด้วยนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่อ่ะ
เอฟ ซี
ไม่เอา
เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูอยู่อยู่ระบายสีไง ไหนคะ พี่ๆถามว่ายูขามันคือเกมอะไรคะ
ค่ะ กินมาปะหีค่ะ
ยูทำได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
โอ้อยากทำบ้างค่ะ
นี่ค่ะ นี่ ไม่
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
หนูตรงไหนอ่ะ
อ๋อ อือหือ ดูหาเจอด้วยเหรอคะ โอ้โห
อันนี้ยาก
อ่ะมันยากเหรอคะ
ไม่ยาก
ยากก็จะเอาอันไหนอะคะ ต้องระบายให้เสร็จพี่ๆจะได้เห็นตอนมันเสร็จอะลูก อันนี้ยากกว่าอีก
ไม่มันไม่ยาก
ยาก ไหนบอกระบายสีคะ
แม่คะแม่ขอดูทุกได้ไหม
หืม
แม่คะขอดูทุกได้ไหม
ไหนบอกระบายสีคะ ไม่เอาอะ
พยายามเค้กไง
อยู่อยู่ข้างล่างคนเดียวได้ไหม ไม่กลัวหรอเผื่อฝนตกไฟดับ เดี๋ยวพายุไปอาบน้ำก่อนนะ
แม่พาอยู่ว่าไปฟังเพลงแป๊บนึงนะ
หืม
ฟังเพลงแป๊บนึง
แล้วใครบอกแม่ว่าจะระบายสีอ่ะ มีเด็กคนนึงนะใส่เสื้อสีเหลืองอ่ะ บอกแม่ว่าจะระบายสี แล้วเขาก็ไม่ระบาย ยูจับน้องดูตรงนี้ ดูน้องแข็งมาก ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ